ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ ช่องมาวิน Channel นะครับ ก็ได้รับข่าวด่วนจากลุงหำ เพิ่นมาบอกวงด่วนหันกับนมบามเนาะครับผมอยู่กับนมบามผมกำลังตัดต่อคลิปอยู่ ห้องนมอามเนาะครับท่านผู้ชม ลุงหำเราก็มาบอกผู้ตู้ตู้เตอมาว่าเต่า ไปวนเวียนเนี่ยมองเราตากเขาเราเห็นเต่าครับบ่ฮู้ว่ามาจากไส เพิ่นก็เลยมาบอกว่าครับหาเพิ่นมีโชคมีลาภให้อยู่หลังเตาหรือว่าอยู่ตัวเตา ว่าให้หนุ่มอามกับมาวินนี่ไปเบิ่งให้แหน่ไปเบิ่งในห้ามีโชคมีลาภนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยตามลุงหำเพิ่นมา ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วก็ไป หาลุงหำนำกันครับผมไป มานะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็น เอามาหอดมองตากเขา นี่ครับสวนลุงหำเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม ลุงหำ เบ้าเขียดกับมานํเบ้าเขียด เบ้าเขียดเป็นมาก่อนล่วงหน้าครับนุ่มอามเนาะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับเบ้าเขียด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเบ้าเขียดเบ้าเขียดเห็นเต่าไป
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วไปเบิ้งไป
ไม่ได้ไป
อ๋อบ่ฮ้อนแดดโอ้เบ้าเขียดแล้วยานแดด <laughs> นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพอครับลุงหำเพิ่นกำลังตากเขาลุงหำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือได้เข่าหลายแถลุงหำ
โอ้ย
ฮะ
รอบสอง
ได้เข่าหลายเม็ดครับ <laughs> ว่าเป็นหลายศอก เขาน้ำท่วมเลี้ยน้ำท่วมเนาะ
หลายเม็ดหลายเม็ด แม่น
ครับผมโอ้ใช่
เดี๋ยวนำตัว
ได้ยินว่า ลุงหำไปบอกเขาผมมาด่วนๆหันว่ามาเบิ่งเต่าผ่ะนะ
มันวนเวียนแถวนี้บ่ไปไหนมา
โอ้บ่ไปใส่มาใส่เต่ามาตากเข่าซอยลุงหำครับท่านผู้ชม
แม่น
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปพบพ่อครับนุ่มอามก่อนเดี๋ยวลุงหำขออนุญาตกันครับสวัสดีครับนุ่มอามครับ นุ่มอามทำอะไรนั่น
บังงูเห่า
เอ้า มาหาเต่าเอามาเจองูเห่าอีก โอ้
นี่ไงวิน
งูตายแล้ว
โอ้งูเห่าตายถึงรถเหยียบครับท่านผู้ชม งูเห่าถึงรถเหยียบ
สวัสดีครับ
ครับครับนุ่มอาม
พ่อแมนไอ้พ่อแม่เจ้าท่านผู้ชมที่จำได้อยู่เนาะ เพิ่นไปบอกฮอดเฮียนว่าไปเบิ่งเต่านี่มันบ่ออกไปจากเทียมันเป่ามาหาเพิ่นแหมมาหาโชคเพิ่น
มันมาให้โชคให้ลาภ
มาให้โชคให้ลาภน้ำ
คือ นี่นะครับพ่อใหญ่เจ้าหรือลุงหามนี่แหละครับ
ครับผม
เพิ่นก็เป็นลุงของผม
เขียนพูดไปละเขียนไปละเขียนไปจับมา
มานี่เต่ามาวนเวียนคล้ายๆกับว่าสิมาตากเขาซอยเพิ่นเฮ้ยจังไดกับบ่ฮู้
เดี๋ยวจับไปสั่ง ไปจับมาไปจับมาเดี๋ยวจับไปสั่งเบิ่งว่าเดี๋ยวจะขี่จักโล
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเต่า
แม่
ไอ้เบ้าเขียดออกมาพี่ก็ได้ เอิ้นเต่ามาพี่ หรือว่าเต่าอยู่ใกล้ใต้ขี้ตะแลเขียดบ่ โอ้ยเต่าตัวนั้นบ่คือแล้วกินแล้ว <laughs> โอ้ยนี่แหละครับ เต่าอาจจะเป็นเต่าให้โชคเพราะว่ามื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้ว
เอ๊ะมันคือผู้นี้เลยฮะ ก็อยู่หันเดียวกลับมาก็อยู่คือเก่าเอ้า
มันก็ว่าอยู่
นั่นแหละ เป็นเรื่องหนาเหลือเสือเนาะ เดี๋ยวนี่ละต้องเบิ่งโชคเบิ่งลาภน้ำเพิ่นซะก่อนว่า ฮะ
ตาเขาสามที่เทียแล้วบ่เห็นเคยมีเต่ามาจากเทีย
ครับนี่ละ บ่แน่เด้ลุงหำวันนี้
แต่ได้มาแล้วเอา มายังได้อยู่กลางอัน ผาดานเขาเลยเอา
อ๋อเพิ่นอาจสิมาให้โชค
มีกำกอบนิ้วว่าไกลบ่แม่น
ลุงหำเลยเนี่ยให้เบิ่งเอาว่าถึงพ่อเห็นตัวไหนบ่ นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เต่าของแท้แน่นอน ไม่ใช่เต่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเต่าตัวนี้ไม่ไหว
นี่เลยอ่ะ
<laughs> นี่ครับตัวนี้แน่นอน
จะเห็นหัวมั้ย
เดี๋ยวให้นุ่มอามเพิ่นเบิ่ง
เอาไปสั่งเบิ่งไป
ดีๆก่อน
ว่ามัน
อันนี้ก็สิบ่เกิน
โลกกลัวบ่
โล2โลประมาณนี้แหละลุงหำ
เบิ่งก่อนว่าเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวไปสั่งมาเด้อถ่ายนี่เด้อ ไปสั่งมาข้อหนึ่ง
เอาตัวนี้คือไก่หน่อยเถอะน้องอาม
แม่น
นี่ไหม
ไข่ไก่เนาะ
<laughs>
พี่จะตัวไก่หน่อย
ไก่หน่อย อามเห็นเลขไปนี่
เอาถ้าจะเอาเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไม่ต้องจับไงเบิ่งหรอกแค่ว่าเบิ่งเอาที่เบิ่งจากโตเพิ่น เห็นเป็น058
อยู่หมกซื้อได้
อยู่ปากเพิ่นเลยเห็นปะ
ศูนย์ยังก่อน
058 0 0 0อยู่ในเห็นปะเห็นศูนย์ปะศูนย์อยู่ฟังดิเดี๋ยวหายฟังดิ
อ๋ อ นุ่มอามเห็นเป็นศูนย์อันนี้เลขหาไปครับนี่
แม่น 058แม่น
058นะครับนุ่มอามมันเห็น
แม่น
เดี๋
ต้องไปสั่งเบิ่งก่อน
ยวให้นุ่มอามมาไปสั่งก่อนนะครับท่านผู้ชม
เขียนถือได้ปะ
เนี่ยอยู่
ได้อยู่นะ
ครับนุ่มอามผมไปสั่งก่อน บัดนี้จังมาเบิ่งน้ำกันว่าน้ำหนักเพิ่นได้เท่าใด เดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้เบิ่งรอบๆกับดองเต่าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชม
แม่น ไปเขียนได้มั้ย แต่ให้มีกรอบข้อหนึ่ง
มานะครับท่านผู้ชม เตียงหรู
เตียงหรู
เตียงขาติดลม
เออ
นุ่มบามเอาเต่าไปสั่งมาแล้วน้ำหนัก
ได้มาประมาณ2.6 โล 2.7 โล ตีไปแล้ว2.7 โล
2.7 โล
2.6 โลมาถึง2.7 โล
26 27
2 6 2 7
ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งเลขอยู่หลังเตาอีกนะครับว่า
มันเต่าขึ้นรถมันทะเบียนรถบ่
เอ้า เต่าขี่รถ4144นี่นะครับที่นุ่มอาม เอารถคันนี้นะครับให้เบ้าเขียดเป็นผู้ถือเตาไปสั่ง
ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแล้วก็2.6 2.7เอาขี่รถคันนี้ถือว่าหมานวะคันนี้ แหกหมานแน่นอนเลย
แหกหมานแหกหมานโชคลาภโชคลาภ
เขาจะเอาเตาไปปล่อยเนาะ
เอาไปปล่อยครับเอาไปปล่อยลงน้ำ
นะครับท่านผู้ชม
อันนี้ ทานปลาเนอะ
ตอนไหน
ทานปลาคือไปดีคืออยู่
จะเป็นเองเด็กอ่ะ
เจ้านะครับ
คือเขาเห็นปะ ใช่ปะ
มาเนี่ยเด้อไหนดีเด้อมาเจ้า ไปนี่ง่าย หนามาเลย
โอ้ยำเล่
ปล่อยลงน้ำทะเล เอาปล่อย
เวลาเบาเนี่ย เบาได้อยู่ ไปดังปึ้งหลายเข้าใจปะ
เออ
นี่อันนี้คือเตานี่ คือเตาวะ
เออ
คือเตาวะ
นี่คือลิงวะ
คือลิง
เอา เด้อก็เป็นอยู่ดีเป็นเขียดอยู่ดีๆว่าเป็นเต่าเป็นเต่าอยู่ดีว่าเป็นลิง
ท่านผู้ชม
อย่าซื้อ
นะครับท่านผู้ชม เอายกเบาหยอกเบาเขียดกัน
เอาวินแต่ว่าเรียนพินที่ไหน
นี่มันนี่ กันเมื่อไหร่
นี่อาวิน58นี่58หรือ5นี่1ไปยุ่งดีเนี่ย มาหาวะ นี่8ปะ
แมนแมน
นี่1ปะ
นะครับท่านผู้ชมโอ้แมนแมนนี่
เห็นปะ แต่เบิ่งอีหลีเบิ่งแมนเอา
เดี๋ยวซุ่ม
ท่านผู้ชมผู้ชมตรงนี้เหมือนอะไรหนึ่ง
อะไรขายอย่างที่อยู่
เห็นไหมผู้ชมใช่ไหม
ซื้ออะไรที่ไหน
เนี่ย5ถ้าไม่0ก็8ตรงนี้ก็1
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่
5นะ
นี่1อันนี้5
อันนั้นทำไม่8ก็0
กันว่าเป็น8กับ0ครับตัวนี้
ไป
สรุปเป็น158มี0หรือว่า580มี1
ประมาณ27 กิโล26 27ไประวัง
เอาไปสั่งแล้วน้ำหนักได้เต่าตัวนี้นะครับได้ ประมาณ26ถึง27 กิโล 2.6 2.7 นะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ
หรือ26.7 .8 ด้วยสิไหม มันขาดกันไปนิดนึงไหม
ครับ ไปยึดไก่ได้ก็ร้อง เต่าตดใส่ดังเจ้าเด้อเบ้าเขียด
มันขี้กันวะ
เต่าคือกันดีกว่า เต่าหนาเต่าคือเขียดวะ
โอ้ทางนี้เป็นทางอันหัวเต่าแต่พ่อเพิ่นไปเบื้องหนาเพิ่นบ่ย่านเต่ากัด
เต่าไปปล่อย
ดัง
เลยกันนี่ นี่ ลอง
อ่ะท่านผู้ชมเอาตามนั้นครับผม
เอานะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่
ตูดเต่า
เห็นมั้ย
เห็น
ครับท่านผู้ชมนะครับก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ
ขาเต่า
กดติดตามกันแล้วกันโค้งสุดท้ายนะครับ กับเต่าไม้โชคของ
พุ่นเห็นมั้ย หางนี่
มันวนยุงสัตว์มันออกไปใช้แค่เกียร์ไปสั่งแล้ว ได้ประมาณ27 กิโลเนาะเมื่อกี้มันแต่ท่านผู้ชมเห็นนะหรือ 2.26 26.8 26 จุดอะไรเงี้ยนะครับ ผมประมาณนี้แหละครับจุด 4.5 ท่านผู้ชมลองดูเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเต่าไม้โชคงวดนี้แล้วนะครับ ของงวดที่ 1 ธันวาคมนี้ 2565 นี้นะครับ ผมท่านผู้ชมสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับมาวิน
อันนี้คือด้านท้องของเต่านะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ
งูนะ
ครับก็ประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้คือท้องเต่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็พิจารณาตีเบิ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับอยู่หลังเต่าที่หนุ่มอาร์มกับผมเห็นก็เห็นเป็นมี 1 มี 5 มี 8 มี 0 นะครับท่านผู้ชมก็เลขน้ำหนัก <coughs> เต่านะครับท่านผู้ชมที่เอาไปชั่งแล้วน้ำหนักเต่าได้ 26 ถึง 27 หรือ 2.6 2.7 น้ำหนักเนาะครับ 2 กิโล 6 ขีดถึง 7 ขีดนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยปังๆเงินทองไหลมาเทมามาหาท่านผู้ชมได้หลายถือได้โชคได้ลาภจากลอตเตอรี่แล้ววันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3ได้กันสุผู้สุคนเด้อครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์อัมพล Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมโชคดีปังๆรวยๆกันนะครับผมสวัสดีครับ